ตั้งทุ่นครั้งเดียวนะครับ สามารถตกได้ทั้งสามแบบเลยนะ ก็มือโปรหลายคนที่เป็นเนี่ยไม่ค่อยจะบอกกันนะครับ วันนี้ผมเอามาแชร์กันนะ
คลิปนี้รบกวนเพื่อนๆนาๆทุกท่านนะครับ ขยายเต็มหน้าจอแล้วอาจจะต้องล็อกโทรศัพท์เพื่อดูแนวตั้งนะครับ คลิปนี้ผมทำเป็นแนวตั้งลงใน Facebook และ TikTok นะ คิดว่าใน YouTube ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็เลยมาลงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งทุ่นกันฉบับสั้นๆนะ
ตั้งทุ่นครั้งเดียวนะครับ สามารถตกได้ทั้งสามแบบเลยนะ ก็มือโปรหลายคนที่เป็นเนี่ยไม่ค่อยจะบอกกันนะครับ วันนี้ผมเอามาแชร์กันนะ balance แตะตั้งสองตกหนึ่งตั้งสองตกสองหรือไม้ตายเบาตั้งหนึ่งตกสามนะครับ ความจริงวิธีตั้งแบบเนี้ยก็คือการตั้งไม้ตายเบานะ ใน YouTube เนี่ย อี พี ที่แปดสิบแปดนะครับ วิธีการตั้งไม้ตายเบาไปดูได้นะ แล้วเราก็มาปรับใช้กับคลิปนี้ได้เลยนะครับ อาทิตย์นี้ไม่ได้ออกหมายนะ ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากนะครับ ชุดปลายสายทุกอย่างนะครับ มัดเหมือนชิงหลิวปกตินะสำคัญนะครับ เราจะไม่ใส่ตะขอในการตั้งทุ่นครั้งนี้นะนะครับ ก็รูด stopper ลงมาให้ติดกับตะกั่วเลยก็ได้นะ เพื่อความชัวร์นะครับว่า เวลาที่เราตั้งทุ่นเสร็จเนี่ย มันจะยกตะกั่วเหนือพื้นน้ำนะนะครับ ตะกั่วต้องใหญ่กว่าทุ่นนะครับ จมทุ่นลงไปให้ถึงพื้นดินนะครับ เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตัดแต่งตะกั่วโดยมีกรรไกรเห็นไหมนะครับ ให้โผล่พ้นน้ำสองข้อ นี่จบแล้วนะครับ โผล่พ้นน้ำสองข้อจำสองข้อสีเนี่ยไว้นะครับ เราก็นำตะขอมาใส่นะครับ แล้วนำเหยื่อมาใส่ให้จมลงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ปรับทุ่นในระดับข้อสีตามรูปหนึ่งและสองและสามนะครับ ดูอีกรอบนะครับ ตะขอใส่ตะขอนะครับ แล้วใส่เหยื่อนะครับ แล้วดันทุ่นไปเรื่อยๆ ตามข้อสีที่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งข้อสีสองข้อสีสามข้อสีนะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ โนหนึ่งนะครับ ก็คือ balance แตะตั้งสองนะครับ ทีแรกเราตั้งสองข้อนะครับ แล้วก็ตกหนึ่งโนสองก็ balance แตะนะครับ เมื่อกี้ตั้งสองใช่ไหมเราก็ตกสองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเราตั้งสามข้อเนี่ย ก็จะกลายเป็นไม้ตายเบาที่เราตกกันนะครับ เพราะว่าตั้งสองตกสามก็คือตั้งน้อยตกเยอะนะครับ ก็เป็นไม้ตายเบานะ คือวันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจยังไงเนี่ย ไปดู YouTube อี พี ที่แปดสิบแปด นะครับ แล้วกลับมาดูคลิปนี้อีกเนี่ย รับรองว่าเข้าใจแน่นอนนะ แล้วก็ตั้งได้ตกได้เลยนะครับ อาทิตย์นี้ผมไม่ได้ออกหมายนะครับ ฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ คอมเมนต์มาส่งงานกันหน่อยนะครับ อยากเห็นผลงานของทุกคนนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ ผม เนช ครับ Hello 大家好，我叫 เนช สวัสดีครับ。